ทุกคนเบื่อไหมเวลาดู YouTube แล้วมีโฆษณามากวนใจ ถ้าเบื่อผมแนะนำนี่เลย YouTube Premium จะทำให้ทุกคนไม่ต้องพบเจอกับโฆษณาอีกต่อไป กับราคาเพียง สามสิบห้า บาทเท่านั้น จากราคาเต็ม หนึ่งร้อยห้าสิบเก้า บาท คุ้มกว่านี้ไม่มีอีกแล้ว และนอกจากนี้ยังมีบริการ Netflix Disney Plus และแอปอื่นๆอีกมากมาย ไปติดต่อกันได้ที่ พี บี Easy Shop หรือสแกน คิว อาร์ Code ได้เลยสำหรับใครต้องการเติม coin ฟีฟ่าขอแนะนำนี่เลยกาตาฟีฟ่า Coin ถูกสะดวกและปลอดภัย การันตีโดย Bigbosswtf สำหรับผู้ชมท่านใดที่ต้องการเติม coin ฟีฟ่าแบบจุใจทักกันไปได้ที่ ไอ จี หรือว่า WhatsApp หรือสแกน คิว อาร์ Code ตามหน้าจอนี้เลยนะครับ ไปอุดหนุนกันเยอะๆนะครับผมกับ coin ฟีฟ่าแบบจุใจ สวัสดีทุกคนเลยนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Bigbosswtf กับเกมสุดท้ายของวิลเลียมโนอาห์นะครับผมในศึกฟุตบอลยูโรกับนัดชิงชนะเลิศกับทีมชาติสเปนนั่นเองครับและแน่นอนครับทีมชาติสเปนไต่เต้าขึ้นมาจากรอบ group stage นะครับผมโดยเริ่มต้นจากการที่เขาเนี่ยอยู่กับกรุ๊ป D กรุ๊ป D นะครับคือกลุ่มที่โหดร้ายที่สุดเพราะว่าทุกคนดูในส่วนของทีมฮะเป็นทีมที่ค่อนข้างโหดนะครับผมสามทีมหลักสเปนโปรตุเกสเนเธอร์แลนด์และก็สกอตแลนด์ครับและแน่นอนครับสเปนขึ้นมาเป็นอันดับที่หนึ่งของตารางได้เข้าสู่รอบ quarter final สเปนไปเจอกับสวีเดนและแน่นอนครับพอเข้ามาถึงรอบ quarter final สเปนครับทีมที่ค่อนข้างโหดนะครับมาเจอกับสวีเดนทีมที่เป็นม้ามืดที่เราคิดว่าโอ๊ยปีนี้มันมาแรงแน่นอนแล้วก็สเปนเนี่ยตบไป สามหนึ่ง เข้าสู่รอบ semi-final นะครับสเปนไปเจอกับไอซ์แลนด์งานไม่หนักเท่าไหร่นะครับส่วนเราชนะฝรั่งเศสมาได้และแน่นอนครับเข้ามาชิงกันที่อังกฤษและก็สเปนเจอกันนะครับผมในนัดชิงชนะเลิศถือว่าเป็นคู่ชิงที่สมน้ำสมเนื้อนะและแน่นอนครับเดี๋ยวพาทุกคนไปดูในส่วนของทัวร์นาเมนต์กันหน่อยนะครับ นักเตะในทัวร์นาเมนต์ยูโรครับใครเดือดดาลกันบ้างครับเริ่มต้นที่ทีมที่ยิงประตูได้มากที่สุดนักเตะอย่างอันซูฟาติจากสเปนยิงไปสี่ประตูครับตามด้วยทางของสวีเดนส่วนในเรื่องของการแอสซิสต์เนี่ยเราก็ไม่เป็นสองรองใครเพราะว่าโนอาเนี่ยก็ยืนหนึ่งกับฟิลโฟเดนตามกันมานะครับผมแล้วก็นำค่อนข้างโด่งแล้วนะในเรื่องของการแอสซิสต์เพราะฉะนั้นเนี่ยผมว่าปีนี้ทัวร์นาเมนต์นี้เนี่ยโนอาอาจจะเป็นตัวแอสซิสต์มากกว่าตัวยิงนะแต่ว่าถามว่ายิงไหมก็ถือว่ายิงนะยิงไปสามประตูเลยครับทุกคนเอาล่ะอย่างที่เห็นไปอันซูฟาติถือว่าอันตรายและเราต้องระมัดระวังให้ดีสำหรับเกมนี้ครับทุกคนและแน่นอนครับเดี๋ยวเราจะไปปรับความยากง่ายก่อนครับในเกมนี้เราจะเพิ่มเติมขึ้นไปที่ห้านาทีครับและก็ระดับคือ Ultimate ครับทุกคนเดี๋ยวมาดูครับว่าวันนี้เนี่ยเราจะสามารถชนะแพ้ได้หรือเปล่าครับเกมเดียวรู้ผลนะครับผมแล้วก็จะไม่มีการโกงใดๆทั้งสิ้นนะฮะส่วนตัวจริงของฝั่งอังกฤษก่อนแล้วกันนะครับผมแชมป์โลกของเราก็จะเริ่มต้นที่แรมสเดลโตโมรีคู่กับเบนไวท์อเล็กซานเดอร์อาร์โนแบ็กขวาแล้วก็ชิลเวลทางซ้ายส่วนกลางคู่เป็นกาลาเกอร์และก็เบลลิงแฮมเช่นเดิม วันนี้ครับยังเป็นกาลาเกอร์ที่ได้ลงเหมือนเดิมครับส่วนตัวรุกก็จะมีโฟเดนเอเลียตและก็ซาก้าส่วนหน้าเป้าเป็นได้ของวิลเลียมโนอาครับทางขวาเนี่ยทุกคนมาดูในส่วนของสเปนกันบ้างครับเริ่มต้นที่เกป้านะครับผมแล้วก็อุ้ยเดี๋ยวนะเซตกองหลังถือว่าเปลี่ยนไปค่อนข้างเยอะนะผมไม่รู้จักเซนเตอร์ทั้งสองตัวเลยนะครับเป็น gen ใหม่ครับของสเปนส่วนซ้ายเนี่ยเป็นคูคูเรย่าทางขวาเป็นมาร์ติเนสกลางรับใช้เป็น holding อย่างอาโรดี้ครับแล้วก็เดนิอัลโมคู่กับเรดี้อุกสามกลางถือว่าดุดันมากกาบี้ขวาตอเรสซ้ายและหน้าเป้าเป็นปีโน่แต่ว่าสุฟาติครับฟอร์มดีที่สุดในทีมไม่ได้ลงไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้นครับ <laughs> เอาล่ะเกมชิงชนะเลิศครับฟุตบอลยูโรประจำทวีปยุโรปครับทุกคนทีมชาติอังกฤษครับแชมป์โลกครับเดินทางเข้าสู่นัด final ได้สำเร็จครับกับการเจอกับสเปนถือว่าเป็นนัดหยุดโลกเลยก็ว่าได้ครับสองทีมนี้เนี่ยถือว่ามีนักเตะ gen ใหม่ค่อนข้างเยอะครับและเปลี่ยนแปลงทีมไปจากยุคปัจจุบันเยอะมากครับและวันนี้ต้องมาเจอกันในฟอร์มที่ร้อนแรงกันทั้งคู่ครับสเปนครับในยุคหนึ่งถือว่าครองยุโรปแบบเบ็ดเสร็จครับอังกฤษยุคหนึ่งก็ถือว่าค่อนข้างที่จะเอาเรื่องเหมือนกันและวันนี้ทั้งสองทีมกลับมาอยู่ในยุคที่ทั้งสองทีมเนี่ยโอ้โหเรียกว่า energy เต็มร้อยเหมือนกันนะทุกคนและเกมจะเริ่มต้นจากสเปนก่อนครับมาเริ่มต้นที่เจเรมี่ปีโน่แล้วมาดูครับว่าสรุปแล้วใครจะเป็นอย่างไรครับและจังหวะนี้เราต้องลงมาช่วยครับกาบี้วันนี้มาเล่นเป็นปีกครับหักข้อกลับไปแล้วแทงขนาดเส้นขึ้นมาสวยๆเลยนี่อัลโมโดนบังอยู่ยังไปเร็วไม่ได้ครับแดนี่อัลโมและวิลเลียมออกไปด้านซ้ายสุดครับและช่องนี้ขอบอลหลุดมาแล้วที่วิลเลียมโนอาวิลเลียมโนอา เปิดเข้าไปแล้วพุ่งๆให้บูโยซาก้าครับแต่ว่าคูคูเรย่ายังอยู่เลยครับเอาละครับมาตั้งกันที่สเปนครับผู้ครองบอลดีมากครับเฟรนตอเรสเปิดติดเบลลิงแฮมอ้าวแล้วเบลลิงแฮมเกี่ยวบอลไม่อยู่และเป็นโรดี้ปั่นไซด์ออกไปด้านขวาครับวนกลับมาที่โรดี้แล้วดูครับการ สอดประสานและชิงกันมาสวยมากๆเปรดี้ยิงแล้วเป็น หนึ่งศูนย์ จากสเปนไปเลยครับโอ้โหทีมชาติอังกฤษ เจอการต่อบอลทะลุทะลวงจากแดนกลางถือว่าโอ้โห เจ็บปวดเหมือนกันครับโดนเร็วเลยที่สิบเอ็ดนาทีเท่านั้น และดูชุดใหม่ของสเปนนี่ถือว่าเอาเรื่องเอาราวมากเลยครับ เคาะบอลกันดีมากๆแล้วกลางรับอย่างเบลลิงแฮมกับกาลาเกอร์คือก็อย่างที่บอกครับกาลาเกอร์ไม่ได้สอดประสานกับเบลลิงแฮมเลยครับในทัวร์นาเมนต์นี้นะไม่เหมือนกับฟุตบอลโลกที่เล่นได้กันได้ดีมากครับ และก็กลายเป็นว่าโดนเจาะจาก แดนกลางแล้วก็เป็น หนึ่งศูนย์ จากเปรดี้ครับส่งตรงจากบาร์เซโลนาทุกคน เอาละครับผมเริ่มต้นมาแล้วครับ และโตโมรี่แล้วดูครับเราต้องช่วยพยายามที่จะเชื่อมบอลครับโนอาตัดเข้าด้านในแล้วโอ้โหช่องนี้โดนตัดได้ครับจากกองหลังของสวยๆครับ ช่องนี้ขอบอลตรงกลางมาแล้วโอ้โหโดนเสียบไม่ได้พลิกเลยครับโอ้โหเข้าเร็วมากวันนี้โนอาเล่นยากมากครับ แล้วปีโน่ส่งมาโรดี้ล้มลงไปเดี๋ยวพี่ปีโน่เปิดเข้ามาตรงนี้แล้วจะเล่นยากไปหน่อยแล้วได้ครับจังหวะนี้มาที่โฟเดนส่งต่อมากระดกไปแล้วโอ้โหเล่นยากแต่ว่ายัง พยายามที่จะเก็บบอลได้สวยครับ แล้วดูครับโดนบีบเอามาด้านข้างแล้วโนอาโนอาแตะเข้าด้านในส่งออกมาตรงนี้แล้วปั่นแล้วเรียบร้อยไปเลยโอ้โหโต้กลับมาของทีมชาติอังกฤษของ ฮาวิเอเลียตครับ มาเลยครับผมประตูตีเสมอทำให้อังกฤษกลับเข้าสู่เกมครับและต้องชมครับโอ้โห โอ้ลูกนี้เนี่ยถือว่าขึ้นมาอย่างยากลำบากครับกว่าจะปฏิปต่อฟุตบอลได้แล้วโอ้โหฝืนมาจนโนอาได้จ่ายบอลสวยๆให้เอเลียตแต่ต้องชมเอเลียตครับให้เครดิตเต็มแล้วลูกนี้ปั่นสวยมากและเป็นหนึ่งประตูต่อหนึ่งไปเลยครับโอ้โหเอาเรื่องจัดเลยฮะนั่นของ ฮาวิเอเลียตครับ และเนี่ยเราเป็น assist ของเราแล้วบูจอม assist จริงๆครับปีนี้ เจอบีบเร็วยังได้อยู่อู้แล้วดูครับเขาพยายามจะส่งบอลให้โรดี้ได้ตั้งแล้วออกมาด้านขวาอีกแล้วกาบี้กาบี้โดนจิ้มไปโนอาแทงต่อจังหวะนี้แล้วขอต่อไปด้านซ้ายโนอาเปิดเข้าด้านในแล้วเอเลียตหลุดขึ้นมาคนเดียวเอเลียตกดขวาเรียบร้อยเลยโอ้โห สเปนครับพอหลุดหนึ่งประตูแล้วประตูที่สองมาแบบรวดเร็วต้องชมอังกฤษครับใช้โอกาสที่สเปนยัง จัดระเบียบร่างกายเกมรับไม่ดีทุกคนโอ้แล้วกลายเป็นว่าโอ้ได้ประตูที่สองแบบรวดเร็วครับพลิกแซงเลยจากฮาวิเอเลียตครับโอ้นี่โดดเด่นมากครับฮาวิเอเลียต ในตำแหน่งกลางรุกวันนี้ถือว่าเฉิดฉายเลยครับโอ้โหยิงซ้ายหนึ่งปั่นโค้งๆและกดขวาหนึ่งแบบเต็มข้อทุกคนกลายเป็นสองหนึ่งไปเลยอะ และดูครับเคาะกันแล้วไปเคาะกันอย่างนั้นครับสเปนเขาบีบกันอยู่ สามสี่ คนแล้วยกขวามาเลยอาแลมขึ้นมาที่กาบี้กาบี้ไม่ใช่ปีกธรรมชาติแต่ว่าตัดเข้ามาด้านในยังไม่ปีโน่เล่นท่ายากแต่ว่าได้จบ ติดบล็อกเบนไว้ไปโอ้โหเรื่องทั้งเรื่องมันเกิดจากความผิดพลาดของเราทั้งนั้นเลย โทโมรี่เลี้ยงขวางสนามมาออกมาด้านข้าง และจังหวะนี้อเล็กซานเดอร์อาร์โนเปิดให้ทางด้านของโนอาถึงด้วยแล้วโนอาจังหวะนี้แตะออกหนึ่งทีโนอายิงโอ้โหสวยจัดจัด โอ้โห ลูกนี้ถือว่าโอ้โห ไม่รู้จะพูดคำไหนบรรยายแอสซิสต์สวยครับจบคมกริบเลยแล้วดูครับเอาตัวความใหญ่เนี่ยบังตันกองหลังไว้เนี่ยเข้าไม่ถึงเนี่ยแล้วพอบอลตกลงมาเลือกซ้ายขวายิงอย่างเฉียบเลยทุกคนโอ้โหดูฮะคือหลักๆเลยเราต้องชมเทรนต์อเล็กซานเดอร์อาร์โนที่เปิด cross เรียกว่า early cross ก็ไม่ได้ครับเรียกว่าเป็น early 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 cross ครับทุกคน <laughs> จากแดนตัวเองอ้อมมาอย่างสวยและเป็น สามหนึ่ง เลยครับโอ้โหตัดลายกองหลังแบบเฉียบมากครับอย่างโค้งเลย กาบี้ส่งเข้าไปด้านในเปรดี้แล้วจังหวะนี้เปรดี้จะ ไปไม่ได้ครับต้องดึงจังหวะไว้ก่อนและยกข้ามมาโตโมรี่เกี่ยวได้สวยๆและสวนกลับที่โนอาไม่ได้และหมดเวลาครึ่งแรกไปก่อน เอาละครับครึ่งหลังจะเริ่มครับ ทางฝั่งของอังกฤษยังไม่มีรายงานการเปลี่ยนตัวครับสเปนก็ น่าจะไม่มีเหมือนกันเลยฮะ แล้วดูครับกาบีหยอดข้ามมาฝั่งนู้นเทรนต์ด้านหลังเติมมาฟรตอเรสยิงแต่แรมสเดลได้เรื่องครับแล้วสาดเร็วขึ้นมาด้านหน้าโนอาพักไปให้บูโยซาก้าบูโยซาก้าอยู่คนเดียวแล้วฝากออกมาโนอาออกขวาไปสวยๆครับและช่องนี้ขอบอลด้านในเปิดมาโนอาติดขวาโนอาจังหวะนี้กดบัตรเรียดโอ้โห บอลมันหักข้อไปหน่อยเลยครับและดูเหมือนว่ากาบี้จะมาเล่นเป็นตัวกลางด้วยครับเอ้า เปลี่ยนปีกแล้วทุกคนนั่นของสเปนหรือเปล่าเทเลสนาโนแล้วมาจังหวะนี้อีกแล้วฮาวิเอเลียดออกขวามาโนอาดึงจังหวะโนอาดึงจังหวะแล้วโนอาฝากออกขวาไปแล้วเคาะกันอยู่โนอาจังหวะนี้เห็นหลุดไปแล้วตรงกลางเป็นฮาวิเอเลียดส่งมาแทงมาสวยมากๆแล้วยิงติดแล้วโนอาโอ้โหจะเปิดกลับไปแล้วไม่มีคนเล่นเลย อังกฤษมาอีกชุดหนึ่งครับ สวยๆเลยจังหวะนี้แล้วโนอาเห็นด้านบนหลุดขึ้นมาบูโยซาก้าใจกว้างแล้วเรียบร้อย สี่หนึ่ง จบแล้วอย่างนี้โอ้โห อังกฤษครึ่งหลังคือแบบ overload เกมรุกถือว่าสุดมากครับ ถ้าดูภาพช้าจะเห็นว่ายืนอยู่ในกรอบเขตโทษราวๆสี่คนสเปนเนี่ยโอ้โหเรียกว่าสถานการณ์หนึ่งต่อหนึ่งดูฮะสี่ต่อสี่ทุกคนปิดไม่อยู่แล้วลูกนี้บูโยซาก้าใจกว้างจัดครับกลายเป็นว่า สี่หนึ่ง โอ้โหเกมนี้ ไม่ได้ยากอย่างที่คิดแล้วอะไรครับโอ้โห และนี่ครับโอสี่ประตูต่อหนึ่งเลยครับผมเอาเรื่องจัดๆแล้วคือตอนนี้สเปนต้องเปิดหน้าแรกอย่างเดียวแล้วเพราะว่าเวลาเหลือน้อยและไม่มีโอกาสจะทำอะไรมากไปกว่านี้เลยครับและเทรนต์เก็บได้ที่ซาก้าซาก้ายกให้โนอาวิ่งแซงหรือเปล่าวิลเลียมโนอามาด้านหลังแล้วพยายามจะบีบแล้วโอ้โห เขามงคืนก็เลยรับได้ครับเกป้าเกรามี่ส่งคืนหลังไปแหมพยายามจะบีบครับทุกคน กาบี้ครับในครึ่งหลังเนี่ยลงมาเล่นเป็น ซี เอ็ม เลยครับจากตอนแรกเล่นเป็นปีกครับทุกคนและยกเข้าไปตรงกลางแดนี่อาโมส่งต่อเปรดี้แต่บอลไม่ดีแต่ว่ายิงไม่สวยแล้วด้านหน้าเราขอบอลมาจังหวะนี้ปะทะได้สวยครับกาลาเกอร์ กาลาเกอร์ออกไปด้านข้าง ฮาวิเอเลียด เอเลียดเอเลียดเห็นโฟเดนแล้วโนอาแทงช่องนี้ให้เอเลียดโอ้สวยจัดจัดแล้วเอเลียดแตะขวาออกมาที่ซาก้าเอเลียดแล้วซาก้า โอ้โห ปิดกล่องแชมป์เรียบร้อยเลยครับอังกฤษครับโอ้โหว่าที่แชมป์ยูโรในปีนี้แล้วสเปน ไปไม่เป็นเล็บ คือฮาวิเอเลียดจะยิงเองก็ได้แต่ว่าโอ้โหดูครับเล่นกับบูโยซาก้าสองชิ่งครับ โอ้โหสเปนกองหลังหมดสภาพครับวันนี้และเบนชิเวลโดนถอดเลยครับเป็นริชเจมลงมาแทนครับโอ้โหนี่คู่นี้คู่เดิมเลยอะ เปรดี้ครับแล้วก็กาบี้อาวจังหวะนี้โนอาออกขวาไปแล้วชิงกันเอเลียดขึ้นมาคนเดียวแต่ว่าเหงาเหงาไปหน่อยแล้วเอาแล้วเปิดย้อนหลังมาเบลลิงแฮมจิ้มมาได้โฟเดนมาสวยครับโนอาโนอาหลอกลอดขาออกซ้ายไปจังหวะนี้มาที่โฟเดนแล้วริชเจมส่งต่อมาด้านในอูย้อนหลังไปหน่อย แล้วเทรนต์ครับสาดยาวขึ้นมาให้โนอาบอลเอาไปเก็บมาได้เฉยเลยและจังหวะนี้ หมดเวลาเรียบร้อยแล้วโอ้โหแชมป์ฟุตบอลยูโรในปีนี้เป็นของทีมชาติอังกฤษแบบเบ็ดเสร็จเลยฮะ ห้าประตูต่อหนึ่งเกมขาดลอยเหลือเชื่อครับสองประตูจากฮาวิเอลเลียตครับวันนี้และหนึ่งประตูจากวิลเลียมโนอาครับ โอ้โหเอาเรื่องจะจัดครับแล้วปิดท้ายโดยบุกโยซาก้านั่นเอง เรื่องราววันนี้ถือว่าผิดคาดมากๆครับ ต่างคนก็ต่างคิดว่าวันนี้สเปนต้องมาสู้แบบสนุกสนานแน่นอนแต่ว่าเริ่มต้นเกมสเปนถือว่าดุดันมากทุกคน control บอลได้ดีและขึ้นนำก่อนสุดท้ายโดนอังกฤษรัวกระสุนห้าเม็ดครับทุกคนแล้วชนะไปห้าประตูต่อหนึ่งไปเลยครับ โอ้เรียกว่าตอนนี้เนี่ย อังกฤษคือเจ้าโลกของแท้นะ ได้แชมป์โลกได้แชมป์ยูโรครับทุกคนโอ้ถือว่าสุดจัดๆครับวันนี้ ถึงแม้จะมีข้อผิดพลาดเล็กๆน้อยๆครับสำหรับนักเตะบางคนนะแต่ว่าโดยรวมแล้วช่วยกันเล่นได้ดีและเป็นพี่จูดของเราครับ ชูถ้วยแชมป์ฟุตบอลยูโรในปีนี้แหละฮะ ถือว่าเป็นอีกหนึ่งรายการที่วิลเลียมโนอาเก็บครบเลยครับฟุตบอลโลกได้แล้วฟุตบอลยูโรได้แล้ว ทีนี้ก็เหลือฟุตบอลยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกเลยครับไม่รู้ว่าในช่วงการค้าแข้งต่อไปจากนี้เขาจะได้หรือเปล่าครับ แล้วก็ต้องฝากทุกคนติดตามกันต่อไปแล้วกันนะครับเดี๋ยวเราอาจจะขอ skip เวลาเวลาของโนอาต่อไปครับทุกคนอาจจะผ่านไปสัก สามสี่ ปีแล้วเราจะกลับมาเจอกันใหม่สำหรับโนอาครับในวัยราวๆ ยี่สิบแปด ยี่สิบเก้า ครับดูซิว่าเขาจะเป็นอย่างไรจะมีชีวิตการค้าแข้งเป็นอย่างไรฟอร์มดีแค่ไหนเดี๋ยวมาติดตามกันต่อไปครับในวิลเลียมโนอานะครับผมในช่วงท้ายการค้าแข้งครับทุกคนและแน่นอนครับเมื่อจบ การแขวนสตั๊ดของโนอาแล้วเนี่ยเราจะพาเขาไปเป็นโค้ชแน่นอนครับทุกคนวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนครับใครชอบอย่าลืมกดไลค์กดติดตามให้กับช่อง Bigbosswtf ด้วยแล้วกันนะครับเจอกันใหม่ในซีรีส์ถัดไปของ FIFA 23 ครับทุกคนและเดี๋ยวมาเจอกันต่อนะครับผมวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับผมสวัสดีครับบ๊ายบาย
Certainly one to show the grandchildren.